สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับมิสเตอร์พงศ์ฟอร์ดเกษตรนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีสาระมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ นั่นก็คือระบบถอยจอดอัตโนมัติของเจ้า Ford Everest Titanium คันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วระบบถอยจอดอัตโนมัติเนี่ยมันก็มีกับเจ้า Ford ที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นRanger ที่เป็นตัวท็อปๆหน่อยนั่นก็คือตัว Stormtrak นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Everest ก็จะเป็นตัว Titanium ที่มันมีเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ระบบถอยจอดอัตโนมัติเชื่อใจได้ขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนรถนะครับ Everest Titanium 4x4 คันนี้นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และเป็นเกียร์ e-shifter ไฟฟ้าที่มีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่า เราจะต้อง set up อย่างไร ถึงจะทำให้มันถอยจอดเข้าซองอัตโนมัติ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าซองตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือตรงนู้น เดี๋ยวมันจับได้ตรงไหนนะครับ เราก็จะให้มันถอยจอดเข้าไป โอเค ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยครับ ก็คือลักษณะของวิธีการถอยจอดอัตโนมัติเนี่ย แน่นอนเราต้องปลดเบรกมือก่อน แล้วก็กด ตัวนี้ครับ ตัว P ตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นว่า parking assistant นะครับ แล้วก็ set up เข้าไปครับ นะครับ แล้วก็แตะไปที่ตรงนี้มันจะเป็นถอยจอดเทียบข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นการถอยจอดอัตโนมัตินะครับ และตรงนี้จะเป็นการ ออกจากซองให้อัตโนมัตินะครับ เราเลือกเป็นถอยจอด โอเค เรียบร้อย ทีนี้ตอนนี้มันจะสแกนฝั่งนี้ครับ เราต้องให้มันมาสแกนฝั่งนี้โดยการเปิดไฟเลี้ยวครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ ขับรถออกไปเลยครับ เพื่อให้มันไปสแกนนะครับ ช่องที่มันจะสามารถจอดได้นะครับ โอเค ตอนนี้มันพบช่องจอดแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็เข้าเกียร์ N ครับผม นะครับ แล้วก็มันก็บอกให้กดตัว P ตัวนี้ค้างไว้นะครับ เพื่อเป็นการถอยจอดเข้าซองอัตโนมัตินะครับ เราก็กดเลยครับ ทีนี้พวงมาลัยเนี่ยครับ มันก็จะทำงานเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้ไปแตะต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้ว แต่ผมขออนุญาตแตะเบรกไว้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อมัน โอเค นี่นะครับ มันหมุนเองเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ สะดวกมากๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดขับรถนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ การถอยจอดเข้าซองเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า เป็นงานหินมากๆสำหรับ มือใหม่ นะครับ นี่ครับ มันจะเบรกให้เองเลยนะครับ ตอนนี้จอดเสร็จเรียบร้อย มันก็เข้าเกียร์ park ให้เองเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกครับ เป็นอะไรที่ อำนวยความสะดวกสบายมาก ๆ เลยนะครับ กับเจ้ารถ Everest คันนี้นะครับ ซึ่งมีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ และถ้าใครนะครับที่ กำลังมี plan ที่จะออกรถนะครับ Ford นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Next Gen Ranger หรือว่าจะเป็น Next Gen Everest ก็สามารถโทรเข้ามาขอคำปรึกษาได้นะครับมิสเตอร์พงษ์ยินดีให้คำปรึกษานะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819148668 และถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และถ้าใครที่อยากรู้ อะไร ที่เกี่ยวกับตัวรถนะครับ อย่างอื่นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ถ้าผมทำคลิปได้ผมก็จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมเพื่อให้หายข้อสงสัยนะครับเอาละครับ ถ้างั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ